วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องย่อยกิ่งไม้ของบริษัทอมรนะครับ มีอยู่สองรุ่นที่ลูกค้าถามอยู่บ่อยๆว่า รุ่น S กับรุ่น M มันมีความต่างกันยังไงในเมื่อใช้เครื่องยนต์เท่ากันครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เอส สอง นะครับ เอส สอง มันจะเป็นสองระบบ สามารถย่อยหยาบก็ได้ย่อยละเอียดก็ได้ นะครับ มีหนึ่งช่องใส่ชิ้นงานด้าน ด้าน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 ใส่ ชิ้นงานคลายอ่ะอยู่สองช่องอันนี้ช่องหยาบ อันนี้คือช่องละเอียดอย่างเงี้ย การทำงานก็คือถ้าอยากจะละเอียดก็ปิดนี่มา ปิดปิดฝาปิดรูไว้เลยเงี้ยปิดช่องไว้แต่ชิ้นงานจะออกด้านล่างแต่ก็จะต้องเน้นชิ้นงานที่ค่อนข้างจะแห้งหน่อยนะครับ หรือจะบดออกหยาบก่อนก็ได้แล้วก็เมื่อชิ้นงานเริ่มหมาดๆอะไรเงี้ย มีความชื้นน้อยลงก็มาซ้ำใส่ออก ด้านล่างก็จะเป็นผงเลยครับแต่ว่าต้นต้นพืชฉ่ำน้ำเนี่ยอาจจะย่อยออกข้างไปเลยเพราะละเอียดแล้ว อย่างเงี้ย ทีนี้ตัวนี้ใส่เครื่องยนต์ ทาซาว่าหกแรงครึ่ง คือเหตุผลที่เราใช้หกแรงครึ่งบางลูกค้าถามว่าทำไมไม่ใช้ห้าแรงอย่างเงี้ย จริงๆก็ ตัวห้าแรงกับ หกแรงครึ่งเนี่ย body มันใกล้ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ยเราก็เลยใช้หกแรงครึ่งไปเลยอย่างเงี้ยแรงบิดมันก็จะสูงหน่อย ครับตัวนี้น้ำหนัก รวมเครื่องยนต์แล้วอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบโล เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกิโลความยาวของตัวเครื่องตัวนี้อยู่ที่เก้าสิบเซน อมรนะค่อนข้างจะออกแบบเครื่องจักรกลเนี่ย ตัวเลขค่อนข้างจะเป็นมงคลครับตัวนี้อยู่ที่เก้าสิบเซนรวมเครื่องแล้วก็เป๊ะเลยครับ ใครเอาไปใช้แล้วก็โชคดีแน่รวยแน่ เนี่ย ส่วนน้ำหนักตัวนี้ก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบโลตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีการขนย้ายถ้าใครไม่มีรถปิกอัพก็มีรถพวกเอ่อ ซี อาร์ วี เอส อาร์ วี Fortuner ใส่ได้สบายครับไม่ต้องถอดอะไรเลย ครับ ก็ขนขนย้ายด้วยรถ ค่อนข้างจะกึ่งเก๋งได้ เนี่ย ขนย้ายก็สะดวกทีนี้ตัวนี้ก็คือ การเคลื่อนย้ายก็สะดวกสบาย เหมือนกับหิ้วกระเป๋าเดินทางเงี้ยลากกระเป๋าเดินทางเงี้ยงัดเงี้ยก็ลากได้ สะดวกคล่องครับแต่ถ้ายกขึ้นรถปิกอัพ ก็ใช้คนประมาณสักสองคนนะครับ ได้ครับคนเดียวถ้าแข็งแรงก็คนเดียวก็ยกได้บางครั้งลูกน้องลูกน้องไปส่งเครื่องก็ถ้าแข็งแรงหน่อยก็อุ้มลงปิกอัพคนเดียวได้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วก็ ยกสองคนจะดีกว่า ครับส่วนล้อนี่ก็จะประมาณเป็นล้อตันนะครับ ล้อตันประมาณแปดนิ้ว ครับแต่ตัวนี้เป็นตัว test ของเรานะครับ อาจจะเป็น
อันนี้เรายังไม่ได้แกะพลาสติกนะคะ รอตัน
อ่าตัวนี้ตัวนี้ยังเราใช้แบบไม่ต้องแกะพลาสติก
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเพลาตันนะครับไม่ต้องกลัวกระแทกไม่ไม่คดแน่ แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่นรุ่นโมเดลค่อนข้างจะแรกๆอย่างเงี้ยแต่นี่จะเป็นตัว test ของเราแต่ว่ารุ่นใหม่ก็จะสวยรุ่นใหม่ก็จะคล้ายๆแบบนี้ ครับมีฝาปิดกันชิ้นงานกระเด็นนะครับ เนี่ยเปิดง่ายครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปอยู่ในสวนอะไรเงี้ยถ้าดูว่ามันเกะกะก็ถอดออกได้ครับ ใส่ชิ้นชิ้นงานชิ้นไม้ยาวๆอย่างเงี้ยก็ ครับ อีกอันหนึ่งก็คือความต่างรุ่น เอส สอง กับ เอ็ม สอง ก็คือชุดตึงสายพานครับของตัวนี้จะไม่มีที่ตึงสายพาน เอ่อตัวนี้เราจะตึงสายพานตึงไว้เลยครับ เอ่อเพื่อบางครั้งเนี่ยกลุ่มที่ใช้ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น ผู้หญิง หรือเด็กๆหรือผู้สูงอายุอย่างเงี้ยบางครั้งเนี่ยถ้ามีอะไรที่ค่อนข้างจะขั้นตอนซับซ้อนอย่างเงี้ย ลูกค้าเขาก็จะรู้สึกว่า มันเยอะอยู่เหมือนกันเราก็เลยออกแบบให้ตึงสายพานเลย ดึงดึงเครื่อง ดึงเครื่องทีเดียวก็ติดเลยครับก่อนจะดึงเครื่องก็ เร่งเครื่องนิดนึงเปิดโช้ค แล้วก็ดึงเลยครับ ดึงเบาๆก็ติด เพราะว่าไอ้ตรงตรงจานตรงนี้เราใช้ การกลึงด้วย ซี เอ็น ซี หมดครับใช้เครื่องกลึงแบบ ซี เอ็น ซี กลึงความละเอียดเป็นไมครอนครับค่อนข้างจะนิ่งครับ อย่างเงี้ยพอพอโครงสร้างนิ่ง เราก็จะดึงเครื่องติดง่าย เครื่องก็จะ เวลาเดินการใช้งานมันจะไม่ไม่ไม่สั่นสะเทือนมาก ครับผมตัวนี้ก็คือกระทัดรัด แต่จริงๆในรุ่นเอ่อในรุ่น เอส สอง เนี่ยมันก็จะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งก็คือจะเป็นรุ่น เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง ตัวเนี้ยตัวนี้จะปากสั้นนิดนึงตัวนี้จะปากยาวหน่อยเพื่อจะส่งให้ชิ้นงาน พุ่งไปไกลๆแต่ตัวนี้จะพุ่งใกล้หน่อยเพราะว่ามันจะมีลมบางส่วนเนี่ยลงข้างล่างบ้าง อย่างเงี้ยก็จะพุ่งไม่ได้ไกลเท่ากับ เอส หนึ่ง เนี่ยแต่ เอส หนึ่ง ก็ทุกอย่างโครงสร้างเท่ากันเพียงแต่ว่า ช่องคายชิ้นงานด้านละเอียดจะไม่มีแต่ออกข้างก็ชิ้นงานก็ ไม่ไม่หยาบมากครับประมาณห้ามิลถึงเซนขึ้นอยู่กับชิ้นชิ้นงานนั้นๆด้วย ครับลักษณะก็คล้ายๆกันครับความกว้างคูณยาวก็เท่ากันหมดเลยครับเครื่องยนต์ก็เท่ากันหมดครับ ตัว ระบบ ตึงสายพานแบบนี้ก็ก็ก็มีหมดครับเหมือนกันหมดต่างกันนิดเดียวราคาก็จะไม่ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะต่างกันแค่ประมาณสักสามพัน ครับ อีกอีกตัวหนึ่งที่คือตัวนี้สองสองสองรุ่นนี้จะ body เท่ากันหมดเลยพออีกรุ่นก็จะเป็นรุ่น M อย่างเงี้ย ทุกอย่างเนี่ยจะกระโดดหนีเลยครับโดดหนีมา จากรุ่น S ไปเลยทั้ง เอส หนึ่ง เอส สอง ตัวรุ่น M เนี่ยตัวนี้เป็น เอ็ม สอง นะแต่จริงๆมันมี เอ็ม หนึ่ง ด้วย อย่างเงี้ยตัวโครงสร้างเท่ากันก็เหมือนกับ เอส หนึ่ง เอส สอง อย่างเงี้ย เอส หนึ่ง ก็จะไม่มีตัวคายชิ้นงานด้านล่างไม่มีงานละเอียดเน้นหยาบอย่างเดียว S หนึ่ง จะไม่มีตัว ตัวตัวตัวนี้นะครับตัวปิด
เอ็มหนึ่งเอ็มหนึ่ง
ชิ้นงานเอ่อ M เอ็ม หนึ่ง แต่จะไม่มีตัวนี้ ทุกอย่างก็จะเหมือนเหมือนกันหมด ส่วนตัวนี้คือห้องเครื่องตัวนี้จะโตขึ้นมาหน่อยหน้าจานตัวนี้จะหนาขึ้นมาหน่อย ทุกอย่างใหญ่ใหญ่จากรุ่น S หมดเลยเปลี่ยน body ไปเลยครับหนีหนีรุ่นไปเลยหนี body ไปเลย ทุกอย่างโครงสร้างใหญ่หมดเลยแต่ว่าเครื่องยนต์ยังเท่าเดิมนะครับ นะ เครื่องยนต์ก็ยัง หกจุดห้า แรงเหมือนเดิมแต่ตัวนี้สามารถใส่เครื่องยนต์ได้ถึงแปดแรงนะครับใครมีเครื่องยนต์เจ็ดแรงเจ็ดแรงแปดแรงใส่ได้เลยครับแต่ว่าเก้าแรงใส่ไม่ได้นะครับมันฐานที่รองรับเครื่องยนต์เก้าแรงไม่เพียงพออย่างเงี้ยตัวนี้ด้วยความที่ว่าพอหน้าจานอ่ะ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นหนาขึ้น เ เราถึงต้องมีที่ตึงสายพานนะการใช้งานเราจะต้อง ปลดสายพานออกก่อนเพื่อให้สายพานมันหย่อนแล้วสตาร์ทเครื่องให้ติดก่อนพอเครื่องติดแล้วก็ถึงจะเอาคันโยกตึงสายพานขึ้นค่อยๆตึงนะครับ อย่างเงี้ย เพราะถ้าเราจะดึง ดึงทั้งยวงทั้งชุดเหมือนกับตัว เอส หนึ่ง เนี่ยตัวนี้จะหนักมากแต่ถ้าคนมีกำลังเราก็ตึงสายพานดึงได้เลยนะแต่ถ้า ผู้หญิงหรือว่าผู้สูงอายุใช้อย่างเงี้ย เราก็หย่อนสายพานก่อนดึงเครื่องให้ติดก่อนพอเครื่องติดแล้วถึงจะเอาสายพานขึ้นค่อยๆแตะไปอย่างเงี้ย แล้วก็จะมาชุดสับเนี่ยวิ่ง ตัวนี้ก็จะทุกอย่างต่างหมดครับเป็นตัวลูกปืนตัวเพลา ตัวห้องเครื่องข้างในเนี่ยจะใหญ่ขยับขึ้นมาหมดเลยครับ ตัวนี้ก็สามารถย่อยไม้ เนื้อแข็งอะไรเงี้ยวัดกันที่ไม้ไผ่นะครับอยู่ที่ได้สองนิ้วครึ่งครับ ตัวนี้สองนิ้วครึ่ง ไม้ไม้ไม้เนื้อแข็งครับตัวนี้ก็เต็มที่สักสองนิ้ว ครับ ส่วนตัวนี้ก็จริงๆแล้วก็ สมัยก่อนเนี่ยของอมรตัวนี้จะเป็นตัวเล็กสุดแล้วแต่ว่า เราเพิ่ง ย่อสเปคลงมาเป็น S อย่างเงี้ยแต่ตัวนี้จะขายดีมากครับสองรุ่นนี้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ทุกบ้านต้องมี เพราะว่าเดี๋ยวนี้ตัดกิ่งไม้ตัดกิ่งไม้หรือว่ามี ขยะมีอะไรอย่างเงี้ยก็กำจัดตั้งแต่บ้านตั้งแต่ต้นทางไปเลยพอ พอย่อยเสร็จอย่างเงี้ยมันก็จะมีประโยชน์เนี่ย ส่วนที่จะเป็นแบบสวนสเกลขึ้นมาประมาณสักยี่สิบไร่ขึ้นไปอย่างเงี้ยที่จะต้องใช้อยู่บ่อยๆก็เล่นตัว M ก็จะดีกว่าเพราะว่าตัว M เนี่ยข้อดีตรงนี้ว่า ตัวช่องป้อนอย่างเงี้ยรูก่อนถึงใบมีดจะกว้างขึ้นมาหน่อยตัวนี้รูก่อนถึงใบมีดก็จะอยู่ประมาณ ประมาณสี่นิ้วนะ ประมาณสี่นิ้วถ้าลูกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยอาจจะต้องผ่าครึ่ง หรือผ่าสามตัวเนี้ย จะเล็กนิดนึง ช่องมันจะเล็กหน่อย เราจะเปิด ช่องตามความยาวของใบมีดตัวนี้ใบมีดสิบเซน ความยาวสิบเซน ความหนาสิบมิลเราก็จะเปิดช่องตามความยาวของใบมีดนะครับเปิดมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว อย่างเงี้ยแล้วเราจะทำกรวยเพื่อเอียงองศานะครับทุกรุ่นจะทำกรวยเอียงองศาเพื่อให้ชิ้นงานนั้นไหลเข้าเข้าไปแล้วใบมีดก็จะจิกแล้วก็จะดูดชิ้นงานได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องใช้แรงในการกดชิ้นงานมากครับ ใบมีดความคมของใบมีดความเอียงองศาใบมีดจะเป็นตัวดึงชิ้นงานเข้าไปเองครับ ก็จะใช้งานง่ายถ้าชิ้นงานสั้นๆเราใส่แล้วเราก็ปิดฝาเลยครับกันชิ้นงานกระเด้งหน่อยนะแต่พอมาเป็นตัว M ตัว เอ็ม สอง ตัวเนี้ย ถ้าเราอยากจะให้ชิ้นงานหยาบเราก็เปิดสล็อตตัวเนี้ยเปิดน็อตตัวนี้ง่ายๆครับ มีน็อตตัวนึง ดึงขึ้นมาแล้วก็ชิ้นเปิดเปิดไอ เปิดบานสวิงตัวเนี้ยมันก็จะพุ่งไปแต่ถ้าอยากจะให้ชิ้นงานออกละเอียดด้านล่างเราก็บล็อกไว้ครับแต่ต้องค่อยๆป้อนนะ ย่อยละเอียดต้องค่อยๆป้อนและชิ้นงานนั้นจะต้องมีความแห้งแห้งหน่อยครับถ้าเปียกมันจะละเอียดเกินมันจะติจะจับตัวเป็นก้อนมันจะตีลงผ่านตะแกรงไม่ได้ครับ อันนี้ตัวกระตัดรัดตัวนี้ก็ยิ่งตัวนี้เรา balance เครื่องไว้ดีมากครับ ก็คือเบาเลยครับพอมันขยับขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยเราก็จะ balance เครื่องค่อนข้างจะ ไม่หนักหน้ามากอย่างเงี้ยเนี่ยก็กดเบาๆอย่างเงี้ยแล้วก็ลากไปในลากได้เลยลากเหมือนกระเป๋าเดินทางได้เลยครับเงี้ยมือเดียวได้ครับ แต่ว่าถ้ายกขึ้นรถก็ต้องยกสองคนครับยกขึ้นพิกอัพอย่างเงี้ยต้องยกสองคนตัวนี้น้ำหนักก็อยู่ประมาณแปดสิบโลอย่างเงี้ย ประมาณแปดสิบโลตัวนี้ก็ย่อมาสมัยก่อนเราก็ย่อมาจากรุ่น L นี่แหละ เพราะว่าถ้าเป็น L เนี่ยก็อาจจะเป็นเชิง พาณิชย์ไปแล้วอย่างเงี้ย อาจจะไปแปรรูป ได้แล้วนะครับจะใหญ่ขึ้นตัวนี้ก็จะรองรับเครื่องยนต์ได้ถึง ตั้งแต่เก้าแรงถึงสิบสามแรงนะ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมใหม่ๆของอมรนะครับ เป็นโฉมใหม่ๆโฉมใหม่ๆของอมรนี้เราจะใช้เครื่อง เครื่องจักรกลที่ผลิต ตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะทันสมัยแล้ว ตัวนี้เราก็ยังกลึงตรงที่ว่า สูตรของเราคือเราจะกลึง งานกลึงทุกอย่างเราจะกลึง ซี เอ็น ซี หมดครับ ค่อนข้างจะนิ่งของอมรนะครับจะดีตรงที่ว่าเราจะเราจะทำพยายามทำโครงสร้างเนี่ยให้เล็ก ให้เล็กกระทัดรัดแล้ววางเครื่องที่แรงบิดสูงๆได้อย่างตัวเนี้ย เราทำโครงสร้างที่ body ประมาณนี้แหละตัวนี้ก็น้ำหนักรวมเครื่องแล้วอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโลตัวเล็กๆอย่างเงี้ยถือว่าหนักมากเหล็กเราเราใช้เหล็กหนามากครับเราเชื่อม ซี โอ ทู อย่างดีเลยครับ ส่วนการงานกลึงงานเพลาทุกอย่างงาน งาน เม็ดเป็น milling ทุกอย่างเราใช้เป็น ซี เอ็น ซี หมดเลยครับกลึงเป็นไมครอนเลยครับ ถึงจะได้งานความได้ความนิ่งอ่ะพอโครงสร้างมันนิ่งอย่างเงี้ย ตัวเครื่องยนต์เราใส่แรงม้าแรงม้าสูงๆไปเลยแรงบิดสูงๆไปเลยครับ ทีเนี้ย เครื่องยนต์ที่แรงโครงสร้างที่นิ่งอย่างเงี้ย เครื่องเครื่องที่ไม่ใหญ่เทอะทะน่ากลัวมากอย่างเงี้ยเพราะทุกวันนี้พอพูดถึงเครื่องจักรกลอย่างเงี้ยถ้าเป็นกลุ่มที่ยังไม่เคยใช้หรือกลุ่มผู้หญิงผู้สูงอายุ เขาจะบอกเห็นเครื่องเขาก็ตกใจแล้วน่ากลัวแล้วไม่กล้าเข้าใกล้แล้วแต่ของอมรเราจะมองเห็นถึงจุดเนี้ย ตรงที่ว่าเราจะออกแบบเครื่องให้กระทัดรัดสไตล์เครื่องญี่ปุ่นนะครับเครื่อง ญี่ปุ่นเนี่ยคือตัวเล็กๆสมรรถนะเหลือเฟืออันนี้เราก็ทำคล้ายๆกันครับ ตัวนี้เราใส่บิดถึงสิบสามแรงครึ่งอย่างเงี้ย ตัวนี้สิบสามแรงครึ่งนะครับ ใส่ในโครงสร้างประมาณนี้ครับไม่ต้องกลัว สิบสามแรงครึ่งเป็นแบรนด์อเมริกาเครื่อง Briggs and Stratton อย่างเงี้ยเป็นแบรนด์อเมริกาเลยตัวนี้แรงมากครับมีกาวนาสู้รอบไม่ค่อยตก คือเหตุผลที่อมร จะใช้เครื่องอเมริกาเป็นหลักเพราะว่า ในเครื่องยนต์ของอเมริกาอย่างเงี้ย ข้อดีก็คือเขาจะมีคาวนาในการ รักษาความเร็วรอบให้คงที่ เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาไปอยู่ในสวนแล้วเวลาตัดกิ่งไม้มาแล้วเนี่ยพร้อมที่จะเคลียร์ให้หมดเลยนะครับถ้าปล่อยกิ่งไม้ไว้ให้แห้งประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ชิ้นงานเริ่มเริ่มไม่มีความชื้นนะจะย่อยยากมากครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ว่าเคลียร์ แบบชิ้นงานให้ไวเลยนะครับตัวนี้ก็ถ้าบดชิ้นงานถ้าชิ้นงานพร้อมนะครับ สมมติว่าย่อยตัดทางปาล์มหรือว่าตัดกิ่งไม้นะถ้าพร้อมกองพร้อมแล้วตัวนี้สามารถ ผลิตได้ชั่วโมงละสองตันครับ เนี่ยชั่วโมงละสองตัน ส่วนน้ำมันก็ประมาณตีไว้ประมาณไม่เกินสองลิตรครับ สอง น้ำมันเชื้อเพลิงใช้ประมาณสองลิตรต่อชั่วโมงผลิตงานได้สองตันครับ แต่ชิ้นงานต้องพร้อมด้วยนะครับชิ้นงานต้องกองอยู่กองอยู่พร้อมแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของอมรตัวนี้จะขายดีมากใน ในในบรรดาทุกๆรุ่นครับเพราะว่าตัวเนี้ย มันปกติตัวสิบสามแรงแรงครึ่งพวกนี้จะมักจะอยู่ในเครื่องใหญ่ๆแต่เราเอามาอยู่ในเครื่องขนาด กลางๆประมาณนี้กระทัดรัดแบบนี้ แต่ว่าการทำเครื่องเล็กเนี่ยนะอย่างที่ผมบอกว่าทุกทุกอย่างเนี่ยโครงสร้างจะต้องแข็งแรงแล้วนิ่ง เพราะว่า ลูกค้าที่เอาไปใช้อย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวแล้วครับถ้าซื้อเครื่องขนาดนี้ก็คงจะไม่ค่อยๆใส่แน่นอน คงจะเต็มที่ครับเราถึงออกแบบเครื่องมาให้แบบ ทนทานนะ แต่ตรึงไว้กับตัวที่กระทัดรัดนะครับ ขยับตัวจากรุ่น L L ตัวนี้เป็น แอล สอง นะครับจริงๆมันก็จะมี แอล หนึ่ง ด้วย แอล หนึ่ง ก็จะเป็นอีกโทนสีหนึ่งเลยครับ จะเป็นโทนสีน้ำเงินครับ ที่ก็คือของอมรพยายามแยกโทนสีไปเลยครับ มีหลายๆสี แล้วก็เพื่อให้จำง่ายอย่างเงี้ยบางคนอย่างเงี้ยพอถามถึงว่าที่ใช้รุ่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็บอกไม่ถูกบอกสีมาเลยครับแล้วเราก็จะรู้เลยว่ารุ่นอะไร ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ แอล ตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ แอล สอง ทุกรุ่นของอมรนะครับคือจะมี แต่ละรุ่นก็คือสมมติว่าอย่างรุ่น S ก็จะมี เอส หนึ่ง เอส สอง รุ่น M ก็จะมี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง L ก็จะมี แอล หนึ่ง แอล สอง อันนี้ เอ็กซ์ แอล ก็จะมี เอ็กซ์ แอล หนึ่ง เอ็กซ์ แอล สอง ตัวนี้ก็จะมีตัวนี้ก็ใส่เครื่องอเมริกาเป็นโคเลอร์เนี่ย ตัวนี้ใส่เครื่อง จริงๆในเครื่องตัวนี้ก็จะมีรุ่นที่มีสตาร์ทกุญแจด้วยแต่ว่าตัวนี้เป็นตัว test ของเราเราก็จะใช้เป็นตัว ดึงเชือกธรรมดาไปถึงแม้จะเป็นสิบสี่แรงตัวนี้ก็จะดึงง่ายกระตุกง่ายตามสไตล์ของแบรนด์อเมริกาครับ ตัวนี้ก็จะใหญ่หน่อยครับตัวนี้ก็จะดุดันหน่อยย่อยไม้ก็สี่นิ้วชั่วโมงละสี่ตันได้สบายถ้าชิ้นงานพร้อมนะ กองพร้อมเนี่ยกิ่งมะม่วงกิ่งทางปาล์มเนี่ยชั่วโมงละสี่ตันได้เลย เนี่ยรูปทรงก็ของเราก็ไม่เทอะทะมากนะก็สะดวกสบาย มองดูก็ไม่น่ากลัว เห็นเครื่องจักรแล้วไม่น่ากลัวมากนะ ตัวนี้ก็น้ำหนักก็ประมาณสองร้อย ประมาณสองร้อยหกสิบโลตัวเนี้ยแต่เวลาลากก็ลากคนเดียวได้ครับไม่ต้องห่วงเนี้ยคนตัวเล็กก็ลากได้เงี้ยอย่างเราเราจะ balance เครื่องทุกรุ่นเนี่ยค่อนข้างจะดีมากครับเพื่อให้ เข็นย้ายคนเดียวได้แต่ว่าถ้าตัวนี้ถ้ายก ขึ้นรถนะครับตัวนี้ก็ต้องอย่างน้อยต้องมีถึง สี่คนครับ สี่คนอย่างต่ำนะ แต่เวลาลากเราก็ลากคนเดียวแล้วก็งัดมืองัดอย่างเงี้ยโยกง่ายๆเลยครับแล้วก็เข็น เข็นเข้าเก็บได้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าเห็นเครื่องฝรั่งที่ตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ยส่วนมากเขาจะเข็นกันคนเดียวอย่างเงี้ยเข็นง่ายคล่องตัวอย่างเงี้ย เข็นไปไหนก็ง่ายครับ อีกอย่างก็คือของ ของบริษัทอมรเนี่ยก็คืออาจจะเน้นเครื่อง เครื่องยนต์อเมริกาเพราะว่า ปัญหาเครื่องพวกนี้ก็ <coughs> จริงๆถ้าพูดถึงราคาก็จะอาจจะแพงนิดนึงแต่ว่าอายุการใช้งานนานแน่ อย่างเรื่องอะไรก็เครื่องพวกนี้ก็มีหมดครับเราพร้อม support อะไรมีหมดอะไรก็อยู่ที่อมรหมดครับ สินค้ามีปัญหาเราก็มีอะไร support ได้หมดครับเครื่องทุกรุ่นที่เรามาใส่อย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะสากลเขาใช้อยู่แล้วครับหรืออย่างเครื่องบิดเครื่องอเมริกาเนี่ยซึ่งเป็นเครื่องระดับโลกอยู่แล้วครับอายุ ของแบรนด์แต่ละแบรนด์ก็ ไม่ต่ำกว่าร้อยปีครับ อันนี้ลูกค้าก็มั่นใจได้ครับผม เพราะว่าสมัยเด็กๆรุ่นพ่อผมเนี่ยก็เห็นชื่อพวกนี้แล้วอะ ตอนทุกวันนี้เราก็เอามาใส่ใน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 เครื่องย่อย <coughs> โอเค